เอา
สวัสดีครับ นะครับ ตอนนี้ก็มาจากโรงพยาบาล เอ่อ หล่มสัก นะครับ หมอเขาก็แจ้งแล้วว่าเยื่อ เอ่อ เยื่อแก้วตา นะครับ กระจกตา เยื่อกระจกตาอักเสบ ทำให้ตาข้างขวามัว นะครับ ใช้เวลาประมาณสิบ โดย โดยประมาณนะครับ สิบห้าวัน นะครับ ก็อาจจะดีขึ้นนะครับ ก็จากนั้นมาก็ ขับรถมานะ ครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ ขับมาเรื่อยๆเท่าที่ เอ่อ จะหาไปพักข้างหน้า นะครับ พักข้างหน้า ตอนนี้อยู่ช่วง เอ่อ น้ำหนาว นะครับ ช่วงน้ำหนาวก็ขับรถยากนิดนึง นะครับ พอดีถนนมันเป็นกลางคืน นะครับ กลางคืนแล้วมันใช้ สายตา เยอะนิดนึงนะครับ ครับ ก็ใช้สายตาในการขับรถช่วงน้ำหนาว ก็หลุดจากช่วงน้ำหนาวไปนี่ก็น่าจะมีรีสอร์ทข้างข้างหน้า นะ ช่วงนี้กำลังนั่นอยู่ ก็คงไป พักก่อนนะ คืนนี้คงไม่ได้ไม่ได้เดินทางยาว นะครับ ไม่ได้เดินทางยาวคงจะพัก ช่วงระยะหนึ่ง ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับนะ ที่เป็นห่วงนะครับ คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจมาใต้คลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน สาเหตุที่เป็นไม่ได้ เอ่อ เกิดจากฝุ่นนะครับ เกิดจากฝุ่นที่ เอ่อ เข้าตานะครับ ฝุ่นเข้าตาแล้วทีเนี้ย เอ่อ ล้างแต่มันไม่หมด ล้างไม่หมดแล้วเราไปขยี้ซ้ำนะครับ ขยี้บ่อยๆทำให้ มันเศษ เศษฝุ่นที่มันไปคาติดอยู่กับเปลือกตาเราอะ ไป ไปถูกันกับกระจกตา ทำให้เยื่อกระจกตาเนี่ยมันอักเสบ
มันเป็นฝุ่นเคมี
นะ อ่า เป็นฝุ่นเคมี
ฝุ่นเคมี
นะครับ เป็นฝุ่นเคมี ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ เราลืมตาในน้ำมาออกไหม ไม่ออกนะครับ หมอบอกไม่ออก ลืมตาในน้ำจะออกไม่หมด เพราะว่าถ้ามันเข้าไปติดกันกับเยื่อเปลือกตาน่ะ เยื่อเปลือกตาอะไรเนี่ย จะทำให้มันเกาะนะครับ มันจะเกาะติดแน่น เพราะฉะนั้นต้องมาหาหมอให้หมอเอา เอาน้ำเกลือ
มันจะเป็นคล้ายๆใยแก้วอ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นฝุ่นไม้เชอร่ามันจะเหมือนใยแก้วเลย
นะครับ อ่า ใช่ เสร็จแล้วต้องเอา
ใยแก้วแหลมๆอ่ะ
ให้คุณหมอมาแล้วก็เอาไอ้น้ำยาล้างตาเนี่ย น้ำเกลือสะอาดนะครับ ฉีดล้าง นะครับ มันถึงจะออก ถ้าเราไปซื้อยาล้างตามาเนี่ยออกไหม เปอร์เซ็นต์ออกไหม มันออกเหมือนกันแต่มันออกไม่หมด เพราะว่ามันไม่ได้รับแรงฉีด เพราะคุณหมอต้อง ต้องถางตาออกนะฮะ ถางเปลือกตาเรา แล้วก็ฉีดนะครับ ฉีดแล้วก็ให้ทำ แล้วก็ทำตาแบบกลุกกลิกไปมานะครับ จะทำให้การทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ หยอดตาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนหยอดตานี่บอกคำเดียวว่าโอ้โห โคตรแสบนะครับ แสบเหมือนน้ำเกลือ นะครับ แสบเหมือนน้ำเกลือเลย นะครับ แต่ก็ดีนะครับ ดีขึ้น ดีขึ้นอยู่นะครับ ความ ปวดก็อาจจะเบาบางลงนะครับ คุณหมอบอกอยู่การปวดจะให้เบาบางลง แต่อย่าอย่าเพิ่งทานยาทุกชนิดนะครับ เพราะว่าต้องขับรถ นะครับ คุณหมอบอกว่ายามัน ยาบางส่วนมันจะมีคือทำให้มันต้องการให้เราพักผ่อน นะครับ ให้เราพักผ่อน ก็เลยไม่ได้ทำให้ก็เลยอย่าเพิ่งทานยา แล้วก็ปิดตาก็ยังไม่ได้นะครับ ปิดตายังไม่ได้ เพราะว่าต้องใช้ประสาทสองเอ่อ สองข้างซ้ายขวานะครับ ในการขับขี่ในการขับรถนะครับ ในการขับรถเลยไม่ได้สะดวกให้ปิดตา คุณหมอเลยบอกว่าให้เปิดตาไว้ก่อน แล้วก็ทยอยไปเดี๋ยวค่อยๆไป นะครับ แต่ว่าตาจะแพ้แสงหน่อยเวลาแดดจะจ้าให้ใส่แว่นกันแดดนะครับ เพื่อ ต้านกับแรงกระทบของแสง ว่า เยื่อแก้วตาเนี่ยอักเสบเนี่ยมันมันจะไวต่อแสงมาก ไวต่อแสงจะทำให้เราตาฝ้า ตาพร่ามัวนะครับ นี่ก็ต้องใช้เวลารักษา คุณหมอก็เลยทำหนังสือมาจริงๆอ่ะมันต้องนอนที่โรงพยาบาลนะครับ คุณหมอว่าถ้าตาตามเอ่อพร่ามัวเนี่ยต้องให้นอนโรงพยาบาลอย่างต่ำก็ต้อง สองถึงสาม คืนนะฮะ สองถึงสาม คืน เพราะว่าคุณหมอจะไม่อนุญาตให้ขับรถเลยถ้ามาหาหมอแล้วอาการอย่างนี้นะครับ เพราะว่าทำไมถึงคุณหมอไม่ให้ขับรถ เพราะว่าได้มีการเอาไอ้ตัว วัดระระยะสายตาเราอ่ะที่เป็นตัวภาษาอังกฤษอ่ะ นะครับ มาชี้ได้เราปิดตาทีละข้างดูว่าเราสามารถจะขับรถต่อได้ไหม นะครับ คุณหมอว่าข้างซ้ายโอเคชัดเจนนะ แต่ข้างขวามองไม่เห็นตัวหนังสือเลย แม้แต่ปากกาที่คุณหมอเอามาก็ยังบอกสีไม่ได้ว่าสีอะไร นะครับ บอกสีไม่ได้ ข้างขวามองไม่เห็นนะครับ เป็นตาพร่ามัว เพราะว่าเกิดจากเยื่อกระจกตา เพราะฉะนั้นคุณหมอเลยให้อาศัยว่า ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอแดดอย่าสู้นะครับ ให้ให้บังแดดหรือหากระจก แว่นกันแดดมาใส่ นะครับ กลางคืนจะดีหน่อย แต่มองได้ระยะที่แค่ ห้าสิบเมตรนะครับ ไม่เกินห้าสิบเมตรของสายตา เพราะว่ามันใช้อีกข้าง มันเหลือแค่ข้างเดียวที่มองเห็นอยู่ นะครับ ก็เลยคุณหมอก็เลยทำหนังสือมาให้ นะครับ จากหล่มสักให้ส่งไปยังที่ โรงพยาบาลที่เราสะดวกหรืออยู่ใกล้นะครับเป็นคุณหมอที่เกี่ยวกับจักษุแพทย์หรือเกี่ยวกับดวงตา นะครับเพื่อทำการรักษาต่อถ้าปล่อยไว้นานๆก็จะมีผลทำให้ตา เขาเรียกว่า ตา อะไรนะบอดบอดตาใส เห็นไหม นะครับ บอดตาใสหรือมองไม่เห็นอะไรตาผ้ามัวอะไรเงี้ยตาบอดอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นอันตราย ทีนี้ก็ ผ่านช่วงลมหนาวไอ อะไรนะน้ำหนาวมานะครับนะกำลังวิ่งไปเรื่อยหารีสอร์ทอยู่นะครับวิ่งหารีสอร์ทอยู่ ถ้าเจอรีสอร์ทก็จะคงจะต้องพักต่อนะครับพักก่อนไม่ไม่ไม่สะดวกเสี่ยง นะครับเพราะว่ากลางคืนมันมองยากนิดหนึ่ง ใช้ความเร็วประมาณหกสิบนะครับตอนนี้วิ่งอยู่ที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือทางโค้งมันเยอะ
ครับทางโค้งเยอะมาก ลมสักถ้ามันมีแสงสว่างแบบนี้หล่อเลี้ยงอ่ะมันจะมองเห็นได้ถึงถึงสามร้อยเมตรเลยนะสองร้อยถึงสามร้อยเมตรถ้ามีแสงสว่างแสงข้างทางนะฮะ แต่ถ้าไม่มีแสงเลยแบบมาเมื่อกี้เนี่ยหกเต็มที่ก็ห้าสิบเมตรนะครับระยะที่เรา ป้องกันได้ นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ถามว่าทำไมไม่ให้เอ่อไอ้มนขับรถให้นะครับมนเป็นคนที่สายตาสายตาสั้น นะครับสายตาสั้น แว่นที่ตัดมา ไม่สามารถที่จะดู คือไม่สามารถดูแบบในที่มืดๆหรือว่าตามถนนที่ไม่มีแสงหล่อเลี้ยงนี้ได้ถึงจะมีแสงหล่อเลี้ยงยังมองไม่เห็นเลยนะยังมองไม่ชัดเลยนะครับ
มันดูได้เฉพาะระยะใกล้มันดูระยะไกลๆไม่ได้
อืม ใช่ดูมันดูได้แค่ระยะใกล้ระยะไกลขับรถยังไม่ได้เลยมนนะครับ ก็เลยไม่อยากให้ให้เสี่ยง
นี่มันมองไม่เห็นมันมืด จบคลิป
มืด มืดมากจริงๆนะเมื่อกี้เนี่ยน้ำหนาวมืดมากเลย พอหลุดช่วงนี้มาน่าจะนั่นแล้วนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมวิ่งหาที่พักก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ